นี่ครับ น้องคำคูณลูกสาวเจ้าขุนเขา ลูก ของผลงานของเสียท็อปมันวะ
ลูกของเสียต๊อบเลยล่ะลูกคุณไอ้เลย
ลูกของเสียท็อปลงสีนาคาครับนี่
ลุงสีนะคะเลยล่ะ
โอ้
มีใบเรียบร้อย
มีใบเรียบร้อย ว่ามันพอครับว่ามันพอ
ไข่มด
ได้หมดสัดส่วนทุกสิ่งทุกอย่างแข้งขาดีครับ
ดีแก้มแก้มจ้ำถุงน่องขาวข้ออ่อง
โอ้ ขาขาว อ่องข้อ สองอ่อง
ขวนคางนี่
ขนขางโอ้ วันครับขวนเล่าแตกก็มีครับ เอาขันย้อนเสียงละทั้งสี่ละ เอา ทั้งปีครับ บายได้บ่เนาะนี่เนาะ เอาละมาให้บายนะ
พูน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 ควร
คูณคูณ คูณคูณคูณ
ไปอินนี่คือเป็นได้
ครับโอ้หนางาม ใบหูหักครับพี่น้องใบหูหักคุณล่ะ มึงใบหูคนเด้อคุณล่ะโอ้งามครับ ลูกสาวแม่ลุงเรื่องครับ น้อง
ดาวเรื่องดาวเรื่อง
ดาวเรื่อง น้องคำคูณ ลูกสาวเจ้าขุนเขาของเสีย ท็อปนาคาครับหูอู้สะอ่อนหู หูหัก หูหักนี่เป็นสายใดกับเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับ ผู้เสี้ยนงัวเสี้ยนควายนะครับ
ได้หมดขวดยังนี่
ครับ ไปเข้าไปย่างไปเบิ้งแม่อีกรอบหนึ่งครับ พูดแม่เพิ่น เบิ้งจังไดก็งาม อ่ะ อย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่จะหางัวหาควายไปเลี้ยงเกษตรกรที่จะหางัวหาควายไปเลี้ยงเริ่มต้นใหม่นะครับเด้อ ถือว่าราคากับพ่อฟัง
เดี๋ยวนี้เขาสายพัฒนาแล้วเดี๋ยวนี้
ต่อรองได้เนาะคุณแม่เนาะ
ต่อได้
ต่อได้
ซื้อขายมันมีการต่อรอง ได้บ่ได้ว่ากันอีกเที่ยนึง
ครับ ต้องขออภัยหลายๆนะพี่น้องเอ้ย ไม่กันสั่นกันได้ใดมาอยู่ มันบ่แพงดอกแต่มันบ่มีเงินซื้อ <laughs> อ่ะ มาเบิ่งอีกเที่ยวหนึงครับสำหรับแม่ยังก่อนนี่ผมก็ลืม
ดาวเรื่อง
แม่ดาวเรื่องคนนะครับ
ซื้อเหรียญจ้อย
ซื้อเหรียญซื้อจอยเพิ่นซื้อเขาโรงเรียนซื้อ
ดาวเรือง
ดาวเรื่องนะครับ เบิ่งเพิ่นยางเบิ่งเพิ่นยืนครับพี่น้อง แข้งขา สูง143พี่น้องหายากเด้อเดี๋ยวนี้ อันนี้คอกบ้านๆเฮามันมาครับเนี่ยจากเกษตรกร
นี่ แมน
ผู้เลี้ยงเองเลยครับเด้อนี่เด้อ
ผู้เลี้ยงเองบ่ได้นี่
บ่ได้ผ่าน ผู้ใดบ่ได้ผ่าน นายห้อยบ่ได้ผ่าน มือซ้ายนะ บอกผมซื้อรถครับ จากเกษตรกรล้วนๆเลย
เกษตรกรเลี้ยงพื้นที่เอง
นะครับเพิ่นดูแลเองเพิ่นเลี้ยงเองเพิ่นขายเองนะครับ
จอยจอย
จอยจอยโอ้ตื่นตื่นตื่น ธรรมดาแหละครับตาธรรมดาแหละ เออมันบ่เรื่อง นะ รับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ คุณแม่โฮมนะครับ ครับของห้อมแม่สมนะครับที่มาเปิดราคาควายให้มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ